ก็สวัสดีครับผมวันนี้ได้มาอัปเดต อีเวนต์ใหม่นะผม วันนี้เป็น อีเวนต์ที่เครื่องรางสุดฮิตกับ ลูกเต๋าใหม่อันลูกเต๋านี้ชื่อว่าลูกเต๋านิทรานะผม อันนี้ก็ได้ทำการซื้อไปที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะ ก็เสียงประมาณนี้เนาะ ก็เดี๋ยวทอยดูนิดหน่อย ส่วนอีเวนต์นี่ค่อนข้างจะทำยากหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่เปิดมาได้อยู่แค่นี้เองนะผมก็ได้จี้อยู่มานี้นะผม เพิ่งได้มา2ตัวเอง ก็ได้อะไรอันเนี้ย คุกกี้สับปะรดนะครับผม เดี๋ยวค่อยสุ่มไปทีเล็กทีน้อยกัน ถ้าอัปเดตอันนี้จะได้ขนมปัง ครัวซองนะผมก็ได้มา1ชิ้นอัปเดตลูกเต๋าใหม่ในนี้ครับผม ส่วนเรื่องเกมนี้เรียบร้อยหมดแล้ว <laughs> คือเล่นไปแล้วล่ะแต่เดี๋ยวมาทอยลูกเต๋าให้ดูกันพอดีทำการทดสอบไปพลางๆก่อนนั่นเอง อันนี้เดี๋ยวมาลองเล่นให้ดูกันนะครับผม ไปดูความสามารถของลูกเต๋าตัวนี้ก่อนก็ได้ เขาบอกว่าลูกเต๋าเนี่ย <coughs> ไปดูที่กิจกรรมกันเลยนะผม ลูกเต๋าตัวนี้เรียกมีความสามารถในการเรียกว่า ถ้าอัปเกรดถึงเลเวลที่10นี่จะรับความสามารถสูงสุดมีตั้งแต่ค่าก่อสร้างถูก เพิ่มเป็น 58% นะผม ส่วนควบคุมเต๋าก็เพิ่มเป็น 58 เช่นเดียวกัน ส่วนการซื้อต่อก็ 58 เช่นเดียวกันนะผมแล้วก็ โบนัสทองจะเพิ่มจาก 25 เป็น 30% เลยนะผม แล้วก็โบนัสเกม เหมือนอาจจะเป็นโบนัสคะแนนผมไม่แน่ใจ <laughs> เพิ่มมาเป็นจาก 40 เป็น 50% เลยนะผม แล้วก็มีโบนัสเลขคี่เลขคู่ให้เพิ่มมาเป็น3ใช้ได้3ครั้งเมื่อซื้อไอเทมคู่คี่นะผม นี้ก็ถ้าอัปเดตเต็มก็ได้ขนมปังฟรี ส่วนอีเวนต์นี่ก็ จะมีตั้งแต่ เป็นกิจกรรมแลกเปลี่ยนนะผมก็ถ้าสะสมคุกกี้สับปะรดA คูณ 5 ได้ จะได้รับ อันนี้เป็นสุ่มนะผมได้รับจี้ตั้งแต่ปืนฟองสบู่คริสตัลนะผม แต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่าเพราะเป็นการสุ่ม แล้วก็แถมบรินนำโชคก็แกนแม่เหล็กรีโมทป้ายแดงยึดพื้นที่ลูกแก้วแห่งวังวนคริสตัลพินัยกรรมมหาเศรษฐีคริสตัล แล้วก็หมัดแมวเหมียวคริสตัลนะผม ส่วนสับปะรดนี่ก็คล้ายๆกันนะผมแต่จะมีเพิ่มมาหน่อยก็เป็นพวก ไม่คล้ายสิคนละอย่างกันนะผมเป็น มีตั้งแต่แปลนคอนโดนะผมถ้าเป็นคุกกี้สับปะรดนะผมแปลนคอนโดสุดยอดอุปกรณ์เขียนแบบ แล้วก็ หมวกปีกของเฮอร์มิสนะผม ก็บ้านลูกโป่งคริสตัลสุดยอดโทรโข่งแห่งชัยชนะนะผมแล้วก็อุปกรณ์เขียนแบบปลอมคริสตัลนะผมเครื่องผลิตหลุมดำแบบคริสตัลนะผม ถ้าสะสม ถ้าเป็นคุกกี้สมมติสะสมครบ3อันนี้จะได้รับ ตัวสุ่มที่เครื่องละตัวสุ่มที่รังเอสนะผมมีตั้งแต่ป้ายแดงอยู่พื้นที่ ปืนฟองสบู่คริสตัลแว่นแดงของซากุระสร้อยคอของนักเดินทางสุดยอดเครื่องกำเนิดหลุมดำ แล้วก็จี้หมัดแมวเหมียวนะผมถ้าครบสะสมครบ3อันสามารถแลกเป็น หมวกปีกเฮอร์มิสแปลนคอนโดสุดยอดตัวทองด่วนพิเศษ ธงแห่งผู้ครอบครองคริสตัลต้นซากุระที่ ตำราเงาล่องหนคริสตัลนะผม เน้นพวก เป็นพวกจี้ที่ใช้การแลกเปลี่ยนแต่ถ้าอันนี้ถ้าจะเป็นพวกแสงแห่งเกียรติยศนี่เราจะมี อันนี้มีเพิ่มมาหนึ่งอันที่เขียนตัวแดงว่าใหม่นี่คือว่า เมื่อมาถึงพื้นที่การ์ดดวงเนี่ยจะมีโอกาส 50% จะ เลือกการ์ดได้ถึง2ใบเลยผมเลือก1ใน2ใบอันนี้น่าจะเป็นความสามารถใหม่แต่อันนี้ไม่รู้จะได้หรือเปล่ามันก็ยากเหมือนกันนะ ก็ไม่ได้สุ่มไงเห็นข้างบนมีมากันแต่มันคนชื่อกันนะแต่ผมว่าคงจะยากเหมือนกัน วันนี้ถ้าเกรดที่กลางS ใดๆก็ได้นะผมถึงเลเวลที่7จะได้รับ อะไรนะจี้แสงสว่างเหนือธรรมชาติ1ชิ้นไปฟรีเลยนะผม ส่วนอะไร ไปนี่ขอขึ้นไปลองอ่านกันดูนะผมก็มีหลายๆอย่างนะผมอันนี้นะผม คือมันเกี่ยวกับตรงนี้อันนี้ดีกว่าง่ายๆอันนี้ง่ายๆกว่า ถ้าเกิดคือสะสมครบพวกจี้ตามนี้ก็ได้ อันนี้เป็นพวกอันนี้จะมีรายการบอกเลยผมว่ามีอะไรบ้างนะผม เช่นเดียวกันนะผมนี่ เราสามารถกดแล้วดูรายการที่เราจะได้แต่เป็นแบบสุ่มนะไม่ใช่แบบว่าเลือกได้แต่ถ้าอยากเอาแบบเลือกได้เนี่ย เราก็ สะสมครบ กัวซองนี้5ชิ้นนะผม แล้วมาเอาลูกบาศก์นี่แล้ว นำไปเลือกแต่ไม่รู้ว่า เป็นแบบสุ่มหรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจนะ ถ้าเลือกได้ก็คงจะดีแต่ทีนี้ยัง เจอไม่ค่อยเยอะนะผม แต่เดี๋ยวค่อยหาดูถ้าได้ก็ลองจะลองทำให้ดูแต่ถ้าไม่ได้ไงก็ขออภัยมาในที่นี้ครับผม ส่วนเล่นเกมนี้เดี๋ยวเพื่อนลองไปศึกษากันดูเดี๋ยวเรามาลองเล่น ลูกเต๋า อันนี้จริงก็เล่นไปแล้วนะเมื่อเช้า แล้วลองเล่นทีละกันลองเล่นดู ไปรีวิวความสามารถของไปความสามารถของลูกเต๋าเรียกความสามารถตัวเองก็ได้นะเรียกลูกเต๋าก็ไม่ได้นะ ลองไปเล่นกันดูนะครับผม เล่นกับ ยุนอานะผม ยุนอามัธยมลงสามมัธยมนะผม อ่ะ7ก่อนเลยผม ก็แม่นอยู่เหมือนกันนะผม ทอย double ไปเลยนะผม
กรุณาเลือกไอเทมที่ต้องการสุ่ม
ไอ้จ้า อ๋อตรงนู้นเหรอ ชึกลงไปครับผมอันนี้ไม่ต้องกดอะไรสิ9นะผมให้เขาเตรียมอะไรมามั่งเนี่ย ประมาณนี้นะผม อ่ะไปเบอร์8ก่อนเลยยึดมือเขาก่อน เอ้าไม่ได้เหรอเลยซะงั้น อ่ะ4นะผม เฮ้ยทำไมนี้กดแล้วมันพลาดเยอะนะ เบอร์3ดูกัน เออวันนี้กดพลาดจังเลยอ่ะทำไมไม่เข้าใจ อ่ะเราดูได้ไหม ตรงนี้กัน วันนี้เล่นชนะมาเยอะนะแต่ไม่รู้ว่ามันพลาดเปล่าถอยแล้วเริ่มพลาดบ้างเนาะ ไปเป็น12กัน อ่ะไม่ได้เหรอ อ่ะลองดู นี่ถอยมั่วๆไว้ก่อนแล้วกันนะผม จี้ไอ้ skill แบบตัวของสกูเด็กกระทิสกูไม่ทำงาน <coughs> โอ้หมีต้องกดแล้วล่ะ เอ้าเขย่าลงแล้วทำไมเป็นเงี้ย เอ้ากงเลย ไปเบอร์10นะผม เฝ้าเหรอ ต้องทอยเบอร์3เนาะ ไปเลย ตรงนี้เลย ได้แล้วหนึ่งอัน มีเอาลูกโป่งมาไม่รู้ทำงานหรือเปล่านะ มีอีกแล้วโอ้ยตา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 ย หล่นเนาะหล่นหล่น ต้องแก้ไขไงไปเบอร์6เบอร์7เบอร์8เอาทอยเบิ้ลก่อนกัน โอเค ดูดแล้วกัน คือไม่เข้าเฝ้าแล้วกันไม่เข้าตักจับเฝ้า ไปเบอร์8นะ ลูกโป่งทำงานไหม ทำงานนะผมโอเค ก็ประมาณนี้ก่อนกันนะผม ก็รีวิวให้ดูเล็กๆน้อยๆก่อนแล้วกันนะผมประมาณนี้ ก็เดี๋ยวเล่นตาเดี๋ยวก่อนก็ให้เล่นไปครับผมอันนี้ไม่เป็นไม่ได้เล่นแบบนี่เล่นเป็นตาที่ไหลแล้วได้เงินรางวัลมาด้วยนะเนี่ยประมาณนี้นะผม เดี๋ยวออกก่อนนะผม ก็สำหรับอีเวนต์กับ การอัปเดตลูกเต๋าก็มีประมาณนี้กันนะครับผมเพื่อนๆลองไป สุ่มๆแล้วลองเล่นๆกันดูว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมครับตอนนี้ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ ตอนนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ